บ้างลูกเกมเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ ชนะครับ
มีอึดอัดไหม
ที่ มีนิดหน่อย
อึดอัดยกไหนครับ
ที่ระยกสามยก
ไปอึดอัดอะไรคู่ชกทำร้ายเรา
แข้งแข้งขวาครับ
แข้งขวา
เฮ้ยแข้งซ้ายแข้งซ้าย
แข้งซ้ายอืมแล้วเราไปแบบว่ามั่นใจช่วงยกไหนครับตอนนี้
ช่วงยกสี่ครับ
เราได้อะไรครับ
เขาไม่เดินอาวุธเขาก็น้อยครับ
อาวุธไหนเลยที่เรามั่นใจที่สุดเลย
ก็แข้งขวาเขาติดบังแข้งผมติดบังเขาครับ
อืมเขาบอกว่าเขาเป็นตะคริวตั้งแต่ยกสองเป็นไงวันนี้พอใจฟอร์มการชกของตัวเองไหมครับ
พอใจ
มีจุดไหนไหมที่ต้องกลับไปเสริมครับ
ก็ฝีมือต้องดีกว่านี้ครับ
อืมวันนี้มีใครมาเชียร์บ้างเนี่ย
ก็คุณยาย
คุณยายเนาะมาดูเราทุกไฟต์เลยไหม
คุณยายครับ ทุกไฟครับ
โอ้เป็นไงบ้างกำลังใจดีครับอันนี้คุณคุณย่าหรือคุณยาย
คุณยายครับ
คุณยาย คุณยายครับ วันนี้หลานชกเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ ก็มาดูทุกไว้นะมาช่วยเชียร์กำลังใจชนะ วันนี้ไม่มีใครแล้วในค่ายก็หมดแล้วพวกพวกอาอาพวกพี่ๆเขาก็เลิกกันไปหมดแล้วก็เหลือคนเล็ก เป็นลูกลูกหลานคนเล็กละ
พอพอใจฟอร์มการชกของหลานไหมครับ มีรางวัลอะไรจะให้หลานไหมครับ
ฮะอ๋อ
หอมแก้มสักทีได้ไหม
ใจ
หอมแก้มสักทีได้ไหมอ่ะน้องวันนี้มีอาชีพไหมครับ
ไม่มีครับ
อ๋อวันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมครับ ผมจะทำเต็มที่กับไฟต์นี้ครับ
มีโอกาสอยากแก้มือกับใครไหมที่เราเคยแพ้มา
แสนไกลครับ
แต่ไกลไฟล่าสุดเลย
ครับ
อืมพิกัดไหนดีครับ
พิกัดร้อยเท่าเดิมครับ
เท่าเดิมเลยเนาะโอเคครับ ก็แสดงความยินดีด้วยครับน้องชาย.